สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมการทำงานของรัฐบาลนะครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่สิบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนพฤศจิกายนครับมีวาระสำคัญหลากหลายนะครับ เรื่องแรกครับจะขออนุญาตแนะนำรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณาในวันนี้ก็หมายความว่าครบทั้งสามท่านนะครับรองโฆษกรัฐบาล ท่านนี้ครับชื่อคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับเป็นข้าราชการการเมืองซึ่งที่ผ่านมานั้นรอในการตรวจประวัติซึ่งประวัติท่านก็เรียบร้อยดีนะครับทางส่วนที่เกี่ยวข้องเช่นกรมบังคับคดีกองทะเบียนส่วนงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับแจ้งว่าไม่พบว่ามีประวัติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ยืนยันนะครับว่าให้แต่ละท่านสามารถรับรองตนเองได้แต่ถ้าเกิดตรวจพบภายหลังไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการการเมืองนะครับก็สามารถเพิกถอนและดำเนินคดีย้อนหลังได้นะครับก็ขอให้ท่านได้ทักทายท่านสื่อมวลชนเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็กราบขอบคุณท่านโฆษกครับผมก็กราบสวัสดีพี่สื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านประชาชนทุกคนนะครับกับผมนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์นะครับวันนี้ก็ได้รับแต่งตั้งนะครับเป็นรองโฆษกอีกท่านหนึ่งก็มีความยินดีและก็มีความตั้งใจอย่างสูงนะครับที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับจากนโยบายต่างๆของทางภาครัฐนะครับ นะครับก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในในการสื่อสารนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะครับ ท่านสื่อมวลชนครับวันนี้มีข้อสั่งการสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะครับในการประชุมทั้งหมดสิบครั้งที่ผ่านมาของการประชุมคณะรัฐมนตรีครับไม่ปรากฏว่ามีการตำหนิในที่ประชุมแต่อย่างใด วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการและตำหนิในที่ประชุมดังต่อไปนี้ครับ การประชุมในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของการดำเนินการในการออกกฎหมายลำดับรองซึ่งทำให้มีการเร่งเสนอข้อกฎหมายต่างๆเข้ามาอย่างคณะรัฐมนตรีจำนวนมากเลยครับส่วนราชการจำนวนไม่น้อยส่งเข้ามากระชั้นชิด ทำให้คณะรัฐมนตรีนั้นไม่สามารถที่จะพิจารณาได้อย่างรอบคอบได้ หลายกฎหมายหลายข้อบังคับหลายระเบียบที่จำเป็นต้อง <coughs> ขออภัยครับหลายระเบียบที่จำเป็นต้องใช้มติของครม.เนี่ยก็ปรากฏว่าไม่สามารถดำเนินการได้ ท่านนายกรัฐมนตรีจึงขอตำหนิหน่วยงานต่างๆที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดปัญหานี้ขึ้นครับทั้งๆที่บางเรื่องมีเวลาในการเตรียมการมาแล้วหลายปี และขอให้หน่วยงานให้ความสนใจในการวางแผนดำเนินการเรื่องกฎหมายลำดับรองและเรื่องอื่นๆที่มีการกำหนดเวลาเพื่อให้คณะรัฐมนตรีมีเวลาเหมาะสมในการพิจารณาด้วยความรอบคอบและไม่ให้ประชาชนเสียประโยชน์หรือต้องมาเร่งรัดเสนออย่างเช่นกรณีนี้อีกนะครับก็หมายความว่าส่วนราชการต่างๆก็ขอให้กำชับให้ดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบต่างๆนะครับ เรื่องต่อมาครับที่นายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมและสั่งการนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เรื่องต่างๆนะครับที่จะมีการนำเสนอก็คือการติดตามงานจากการประชุมเอเปกที่นครลิมาประเทศเปรูนะครับและก็มีการพูดคุยกับเอกอัครราชทูตไทยหรือว่าที่เราเรียกกันว่าทีมไทยแลนด์นะครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการดังต่อไปนี้ครับหนึ่งให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศเร่งจัดทำข้อตกลงการค้า เอฟ ที เอ ไทยเปรูซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยดำเนินการไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเร่งให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเพื่อจะทำให้เกิดการค้าระหว่างสองประเทศได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการลงทุนในส่วนที่เกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นด้านของสินค้าการเกษตรของไทย นอกจากนี้ครับเรื่องที่สองนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการให้กระทรวงคมนาคมหาความร่วมมือในการวางยุทธศาสตร์ในด้านการขนส่งสินค้าจากโครงการแลนด์บริดจ์ของไทยนะครับและก็ท่าเรือชางคายของเปรูซึ่งเปรูนั้นก็ทำท่าเรือใหม่ซึ่งตั้งอยู่ในอเมริกาใต้หรือว่าลาตินอเมริกานะครับก็ให้ลองไปศึกษาดูซิว่าถ้าเกิดเชื่อมโยงระหว่างแลนด์บริดจ์เนี่ยเดินทางจากเมืองไทยสินค้าต่างๆในภูมิภาคนี้เนี่ยถ้าไปถึงที่เปรูผ่านท่าเรือแห่งนี้เนี่ยจะสามารถดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ เรื่องต่อมาครับเรื่องที่สามขอให้กระทรวงพาณิชย์หาความร่วมมือกับแพลตฟอร์ม TikTok ในการเป็นช่องทางการขายสินค้าออนไลน์ให้กับธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือขนาดเล็กหรือที่เรียกกันว่า เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งรวมถึงสินค้า โอท็อป ของประเทศไทยด้วยซึ่งผมได้ร่วมประชุมกับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยผู้บริหาร TikTok ให้ความสนใจอย่างมากเลยครับว่าสินค้าของไทยเนี่ยถ้าเกิดสามารถที่จะขายในแพลตฟอร์มต่างๆในออนไลน์เนี่ยก็จะสามารถทำรายได้ให้กับประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับท่านนายกก็สั่งการในที่ประชุมครับ เรื่องที่สี่ครับขอให้กระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการและอุดมศึกษาประสานงานหาความร่วมมือกับบริษัทต่างๆนะครับเช่นบริษัท Western Digital Google Microsoft ในการ training เพื่อยกระดับทักษะแรงงานของนักเรียนและนักศึกษาไทยในอุตสาหกรรมใหม่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักศึกษาไทยไปเรียนในต่างประเทศเนี่ยชอบไปเรียนด้านการบริหารท่านนายกก็บอกว่าการบริหารในเมืองไทยดีอยู่แล้วแต่ว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่หรือว่าอุตสาหกรรมใหม่เช่นดิจิตอลเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ได้ศึกษาต่อไปในอนาคตนะครับ เรื่องที่ห้าครับท่านนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการให้กระทรวงดิจิทัลประสานงานกับบริษัท Google นะครับในการหาความร่วมมือทางด้านของ Cyber Security หรือว่าความปลอดภัยในระบบไซเบอร์ต่างๆนะครับเพื่อลดปัญหาอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ของไทยครับซึ่งทุกวันนี้พี่น้องประชาชนก็ยังคงมีข้อกังวลก็ได้กำชับให้ส่วนราชการต่างๆดำเนินการจับกุมนะครับจะเห็นได้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้จับกุม บุคคลต้องสงสัยและก็พบว่าอุปกรณ์ต่างๆที่หลอกลวงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส อันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับนะครับ ข้อที่หกครับ ขอให้กระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงวัฒนธรรมเร่งหาความร่วมมือกับบริษัทภาพยนตร์ของสหรัฐอเมริกาซึ่งท่านนายกเดินทางไปที่นครลอสแอนเจลิสก็ที่เมือง แอล เอ นะครับก็พบกับผู้บริหารซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นเมืองที่ผลิตภาพยนตร์ชื่อดังของฮอลลีวูดก็ได้พบปะกับสมาคมผู้ผลิตรายการโทรทัศน์และวิทยุรวมทั้งภาพยนตร์ของสหรัฐอเมริกานะครับก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยควรจะยกระดับทักษะและเทคโนโลยีในการผลิตแล้วก็เชิญชวนเข้ามาใช้กองถ่ายทำในประเทศไทยครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็มาผลิตรายการแล้วก็มาถ่ายทำในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆของประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับ เรื่องที่เจ็ดครับท่านนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการขอให้ทุกกระทรวงที่มีสำนักงานอยู่ในต่างประเทศบูรณาการทำงานร่วมกันในฐานะทีมไทยแลนด์นะครับยกระดับไปสู่การต่างประเทศเชิงรุกเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศและพี่น้องประชาชนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานเอกอัครราชทูตกงสุลอะไรต่างๆที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยต้องทำหน้าที่ในเชิงรุกนะครับในการที่จะดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทยครับ นอกจากนี้ครับเรื่องสั่งการต่อไปครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ ส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่มีการจัดงานและผลงานด้านผ้าและหัตถกรรมตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญของรัฐบาลนะครับที่จะเชิญชวนให้กับพี่น้องประชาชนได้สนใจผ้าไทยและที่สำคัญครับก็สั่งการให้กับส่วนราชการนั้นได้ส่งเสริมในการใส่ผ้าไทยในการทำงานของส่วนราชการนะครับ จากนั้นครับก็จะเป็นเรื่องของการแถลงตัวเลข จี ดี พี นะครับอย่างที่ท่านสื่อมวลชนได้ทราบท่านนายกรัฐมนตรีก็กำชับในที่ประชุมเป็นข้อสั่งการนะครับว่าขอให้ส่วนราชการต่างๆเนี่ยช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับโดยทำนโยบายอะไรต่างๆออกมาเนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนได้สัมผัสแล้วก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีครับผมจะรบกวนท่านรองคารมนะครับแล้วก็ท่านรองจิ๊บสันติการนะครับแถลงข่าวต่อผมจะขออนุญาตไปอีกห้องหนึ่งครับซึ่งจะมีการประชุมเรื่องของเศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะนำมาเรียนให้กับท่านสื่อมวลชนต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านจิรายุห่วงทรัพย์ ก็ วันนี้เราได้ท่านรองโฆษกท่านใหม่มาเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าชื่อก็เพิ่งผ่าน มติของรัฐมนตรีเพิ่งหยกๆนะคือคุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์เพราะฉะนั้นก็วันนี้ยังไม่มีการแถลงข่าวซึ่งก็ได้มีการแนะนำไปแล้วผมจะขอให้เริ่มไปที่ท่านรองศศิการ เป็นรอง โฆษกหญิงคนเดียวที่จะได้เริ่มก่อนแล้วผมจะปิดท้ายแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้ถามในประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนนะครับขออนุญาตเชิญท่านรองศศิการครับ
ขอบคุณค่ะท่านคารมค่ะศศิการวัฒนาจันทร์นะคะ วันนี้ค่ะเรามีคณะรัฐมนตรีมีพิจารณาเห็นชอบร่างกฎหมายหลายร่างเลยนะคะแต่ว่าเราจะเริ่มกันที่เรื่องเพื่อทราบค่ะรัฐบาลมีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมอาชญากรรมออนไลน์มิจฉาชีพและอาชญากรรมข้ามชาตินะคะเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบผลการดำเนินงานการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีครั้งที่ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้นำเสนอค่ะผลงานสำคัญที่นำเสนอมานะคะมีหลายเรื่องด้วยกันแต่ขออนุญาตแถลงเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญนะคะแล้วก็เรื่องที่เหลือเนี่ยจะขออนุญาตส่งเป็นเอกสารให้นะคะผลงานดำเนินงานที่สำคัญค่ะข้อแรกการแก้ไขกฎหมายเร่งด่วนเพื่อช่วยผู้เสียหายและป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะได้มีการเร่งดำเนินการยกร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฉบับที่สองค่ะซึ่งสาระสำคัญมีห้าเรื่องด้วยกันค่ะก็คือข้อหนึ่งคือการเร่งคืนเงินผู้เสียหายนะคะการเพิ่มสิทธิผู้เสียหายและเพิ่มความรับผิดชอบของผู้ให้บริการเครือข่ายสังคมออนไลน์ผู้ให้บริการโทรคมนาคมและสถาบันการเงินค่ะ การเพิ่มโทษ การเพิ่มโทษการซื้อขายข้อมูลส่วนบุคคลและบทลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎหมายมีสาระสำคัญเกี่ยวกับการป้องกันการซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลอย่างผิดกฎหมายและการระงับการใช้ซิมที่ต้องสงสัยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีรายงานการจับกุมอาชญากรรมออนไลน์ทั้งการจับกุมคดีเว็บพนันออนไลน์และการจับกุมคดีบัญชีม้าและซิมม้าค่ะ สำหรับเรื่องการปิดกั้นโซเชียลมีเดียเว็บผิดกฎหมายและเว็บพนันนะคะได้มีการดำเนินการปิดกั้นเว็บไซต์ผิดกฎหมายทุกประเภทจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ รายการค่ะซึ่งเพิ่มขึ้น สิบเอ็ด เท่าจากช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในเรื่องของมาตรการแก้ไขปัญหาบัญชีม้าการเร่งอายัดและการตัดตอนการโอนเงินนะคะการระงับบัญชีม้าสะสมจนถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการระงับบัญชีม้ารวมกว่า หนึ่งล้านบัญชีค่ะแบ่งเป็นสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินระงับ สี่แสนห้าหมื่น บัญชีค่ะธนาคารเป็นผู้ระงับเอง สามแสน บัญชีและศูนย์ เอ โอ ซี ระงับไป สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบหก บัญชีค่ะ นอกจากนี้นะคะธนาคารแห่งประเทศไทยและสมาคมธนาคารไทยยังได้ดำเนินการยกระดับการป้องกันการเปิดบัญชีและการจัดการกับบัญชีม้าค่ะ ส่วนการดำเนินการเรื่องเสาโทรคมนาคม สายสัญญาณอินเทอร์เน็ต และสายโทรศัพท์ที่ผิดกฎหมายตามแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เช่นยุทธการระเบิดสะพานโจรค่ะ ที่ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร และสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองค่ะ ส่วนเรื่องการแก้ไขปัญหาการหลอกลวงการขายสินค้าออนไลน์นะคะ มีการออกประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเรื่องการให้ธุรกิจการบริการขนส่งสินค้า โดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงินค่ะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ในวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ เพื่อแก้ไขปัญหาการซื้อสินค้าออนไลน์แบบเก็บเงินปลายทางหรือว่า ซี โอ ดี ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ คณะกรรมการแจ้งว่ายังคงดำเนินการเร่งรัดการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์อย่างเข้มข้นและต่อเนื่องค่ะ เพื่อลดปัญหาสำหรับประชาชนให้เป็นรูปธรรมตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปค่ะ และสำหรับเรื่องที่สองนะคะ เรื่องต่อไปค่ะ อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้บริโภคนะคะ เพราะว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะพิจารณาเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดข้อความโฆษณาเครื่องสำอางที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค หรือที่อาจจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคมส่วนรวมได้ค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนะคะ พบว่ามีการใช้ข้อความโฆษณาเครื่องสำอางที่มีการแสดงสรรพคุณที่ทำให้เข้าใจว่ามีผลในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของร่างกาย หรือว่ามีผลใดๆต่อร่างกายค่ะ ที่มีวัตถุประสงค์นอกเหนือจากเพื่อความสวยงาม หรือเปลี่ยนแปลงลักษณะที่ปรากฏนะคะ ซึ่ง เป็นการกระทำที่เกินขอบข่ายของเครื่องสำอาง และอาจทำให้ผู้บริโภคเกิดความเข้าใจผิด หรือว่าได้รับผลกระทบที่รุนแรงได้ค่ะ โดยสาระสำคัญของร่างกฎกระทรวงนี้นะคะ มีสาระสำคัญเป็นการกำหนดเพิ่มเติมข้อความดังต่อไปนี้เป็นข้อความที่ต้องห้ามในการใช้โฆษณาเครื่องสำอางค่ะ มีสองข้อนะคะ ข้อหนึ่งคือข้อความที่ทำให้เข้าใจว่าใช้กับบริเวณภายในร่างกายมนุษย์ และข้อสองค่ะ ข้อความที่ทำให้เข้าใจว่านำไปใช้ฉีด หรือทำให้มีการผลักดันสารเข้าสู่ร่างกาย ลึกกว่าชั้นหนังกำพร้านะคะ เช่นเมโสเทอราปีนะคะ และห้ามระบุว่าเป็นเครื่องสำอาง เพราะว่าเกินขอบข่ายว่าเป็นเครื่องสำอางค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะก็จะทำให้เกิดประโยชน์ในการคุ้มครองความปลอดภัย ไม่ให้เข้าใจผิดในข้อความโฆษณาเครื่องสำอางที่ไม่ถูกต้องหรือว่าเกินจริงค่ะ สำหรับเรื่องที่สามนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงของกระทรวงอุตสาหกรรมจำนวนสองร่างค่ะ ร่างแรกนะคะ หลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดจำนวนค่าเสียหายเบื้องต้น การเก็บค่าเสียหายเบื้องต้น และการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นของกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งมีสาระเป็นการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการนะคะ ในการกำหนดจำนวนค่าเสียหายเบื้องต้น การเก็บรักษาค่าเสียหายเบื้องต้น และการจ่ายค่าเสียหายเบื้องต้นสำหรับการขนส่งวัตถุอันตรายทางบกค่ะ โดยไม่รวมการขนส่งระบบรางค่ะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะมีเอกสารไปให้ค่ะ หลักการร่างกฎกระทรวงข้อที่สองค่ะ ก็คือหลักการเรื่องโรงงานที่ได้รับการยกเว้นการปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติโรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการยกเว้นให้โรงงานของกรมราชทัณฑ์นะคะ เช่น นิคมอุตสาหกรรมราชทัณฑ์ หรือโรงงานอุตสาหกรรมในราชทัณฑ์ได้รับข้อยกเว้น ไม่ต้องขอใบรับแจ้งการประกอบกิจการโรงงาน และไม่ต้องขอใบรับอนุญาตการประกอบกิจการโรงงานค่ะ
ครบถ้วนนะฮะท่านขอบคุณท่านรองศศิการครับ
ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของผมนะครับก็ วันนี้ก็ถือว่ามีวาระที่สำคัญ ที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมากแล้วก็วันนี้มีร่างกฎกระทรวงมากเนื่องจากว่าต้องออกกฎหมายรับรองเพื่ออนุวัตให้เป็นไปตามกฎหมายหลักภายในวันที่ยี่สิบเจ็ด แต่จริงๆแล้วก็คือยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแต่จริงๆต้องให้สิ้นสุดเนี่ยนะครับกลับมาให้รัฐมนตรีได้ลงชื่อนี่คือยี่สิบหกเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ท่านรัฐมนตรีก็มีคำแนะนำอย่างที่ท่านโฆษกรัฐบาลได้ แถลงข่าวไปในส่วนของผมอันนี้เป็นวาระเพื่อ พิจารณาครับก็เป็นวาระที่สำคัญคือเป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคม ขออนุมัติการรัฐมนตรีเพื่อ ให้การรถไฟกู้เงินนะครับ เพื่อ เยียวยาเรียกว่าเพื่อชดเชยการขาดทุนเราก็ต้องทราบว่าผู้สื่อข่าวทราบว่าการรถไฟเนี่ยนะครับแห่งประเทศไทยได้ขาดทุนมาต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การบริการอะไรแล้วแต่เพราะฉะนั้นวันนี้กระทรวงคมนาคมโดยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็เสนอ การกู้เงินของการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟทนะครับ ให้กระทรวงคลังเพื่อให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาโดยมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ค้ำประกัน นะครับรวมทั้งวิธีการกู้เงินเงื่อนไขรายละเอียดเกี่ยวกับการกู้เงินต่างๆเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับหนี้สาธารณะต่างๆนะครับรายละเอียดผมจะส่งให้ครบถ้วนเลยแต่ประเด็นก็คือว่ากู้จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทตัวเลขนะครับอันนี้ก็คณะรัฐมนตรีได้รับความเห็นชอบเพื่อนำมา ทำอะไรบ้างมา ค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายเงินกู้นำรายได้ส่วนที่เหลือมาซ่อมบำรุงนะครับโครงสร้างพื้นฐานระบบราง ด้านการโดยสารสินค้า พวกระบบหมอนรองรางระบบอนัสัญญาณเครื่องกั้นทั่วประเทศนะครับเป็นวาระที่สำคัญ เพื่อพิจารณาวาระเพื่อพิจารณาที่สองนะครับก็ คำตีได้ อนุมัติปรับเพิ่มราคากลาง ในการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนพูดง่ายๆคือเป็นนมโรงเรียนนะครับ เดิมเนี่ยนะครับสำหรับราคาของนม โรงเรียนเนี่ยนะครับเป็นนมเขาเรียกว่าเป็นชนิดเรียกว่าพาสเจอร์ไรซ์แล้วก็ นมโรงเรียนชนิด ยู เอส ที นะครับ เดิมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองปีที่แล้วนะครับ อนุมัติเพิ่มราคากลางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมโครงการเสริมนมโรงเรียนเดิมนี่นะครับจาก หกจุดหกแปด นมพาสเจอร์ไรซ์มาเป็น หกจุดแปดเก้า นั่นคือราคาเดิมนะครับนม ยู เอช ที เจ็ดจุดแปดสอง มาเป็น แปดจุดหนึ่งสาม วันนี้คณะรัฐมนตรีก็เพิ่ม มานะครับถุงหรือกล่องละ ศูนย์จุดสี่หก บาท เดิมนะครับจาก หกจุดแปดเก้า มาเป็นจุด เจ็ดจุดสามห้า แล้วก็นม ยู เอช ที แปดจุดหนึ่งสาม มาเป็น แปดจุดห้าเก้า นะครับให้มีผล ตั้งแต่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คราวนี้เงินที่จะมาใช้ในการที่เรียกว่าต้องอุดหนุนต้องชดเชยก็คือ งบประมาณเพิ่มเติมทั้งสิ้นเนี่ยนะครับที่จะต้องใช้ในเรื่องการ เพิ่มนมนมมูลค่าของค่าของนมเนี่ยนะครับก็ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สี่ ล้านบาท ท่านตีก็ได้เห็นชอบนะครับรายละเอียดจะมีอันนี้เดี๋ยวทำให้ผู้สื่อข่าวได้ลง ได้ทราบโดยละเอียดนะครับ อย่างที่ได้กราบเรียนผู้สื่อข่าวไปทุกท่านนะครับว่าวันนี้มีกฎกระทรวงจำนวนมากที่เข้ามาสู่ ความคณะรัฐมนตรีนะครับอันนี้ก็เป็นร่างกฎกระทรวง เกี่ยวกับการ ตรวจสุขภาพของแรงงานนอกระบบ ที่เสนอมานะครับ ของ เพื่อให้คณะรัฐมนตรีได้รับความเห็นชอบวันนี้ก็คือ เดิมนะครับ การตรวจแรงงานนอกระบบนะครับเป็นการกำหนด สิทธิการตรวจสุขภาพของแรงงานนอกระบบเฉพาะที่เป็นแรงงานไทยกับหน่วยบริการอาชีวเวชกรรมโดยนายจ้างเพื่อประโยชน์การเฝ้าระวังป้องกัน ควบคุมโรคการประกอบอาชีพ มีโรคหลายชนิดนะครับโรค โรคจาก ตะกั่วโรคสารประกอบตะกั่วนะครับก่อนเข้าทำงานกรณีกลับเข้าทำงาน หลังจากเจ็บป่วยหรือประสบอันตรายและกรณีฉุกเฉินหรือมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนนะครับ เป็นการแก้ไขรายละเอียดเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพแรงงานนอกระบบซึ่งเดิมนี่นะครับตรวจสุขภาพแค่แรกเข้าภายในสามสิบวัน และตรวจเป็นระยะอันนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นการ ตรวจสุขภาพ ตั้งแต่วันเริ่มทำงานและตรวจสุขภาพให้เหมาะ สมกับงานอย่างน้อยปีละครั้งอันนี้ก็เป็นการออกกฎหมายระดับรองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงขอให้ จดทะเบียนเลิก ภาระในอสังหาริมทรัพย์และการเรียกคืนค่าทดแทน จากเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ประเด็นก็คือว่า กรณีที่มีการเวนคืนที่ดิน นะครับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆแล้วก็เพื่อจะให้ทางราชการได้ใช้ประโยชน์หลังจากนั้น ราชการไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว นะครับคราวนี้ก็ต้องให้ไม่ได้ใช้ในเวลาติดสิบปีก็ต้องกลับมาให้เป็นเจ้าของเจ้าของอสังหาริมทรัพย์เพื่อเขาได้นำ ที่ดินของเขาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีได้เห็นชอบ ตามที่ ได้เสนอมานะครับ แล้วก็ อันนี้ อยากจะกราบเรียนว่าคำการกฤษฎีกาได้ตรวจร่างกฎกระทรวงพวกนี้แล้วนะครับแต่เนื่องจากท่านนายกเศรษฐาได้พ้นตำแหน่งไปก็มีคณะรัฐมนตรีเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นต้องเสนอกลับมาอีกรอบเมื่อเสนอกลับมาอีกรอบนี้ก็ให้รัฐมนตรีเจ้าของกระทรวงที่เสนอมาแต่ละกระทรวงลงนามแล้วก็บังคับใช้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็น บางส่วนของการ ผลการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่ง ก็มีวาระที่สำคัญจำนวนมากและเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวโดยเฉพาะเรื่องของกฎกระทรวงเป็นข้อกฎหมายนะครับเดี๋ยวจะทำให้ทางผู้สื่อข่าวเพื่อให้ท่าน พี่น้อง สื่อมวลชนนะครับได้รับโดยละเอียดครับ ครับก็ครบถ้วนนะครับวันนี้ท่านอนุกูลยังไม่ได้แถลงนะครับสัปดาห์หน้าก็จะมีการแถลงสุดท้ายเผื่อผู้สื่อข่าวจะถาม จะถามว่า
สองสาม
รองโฆษกทั้งสามท่าน จะได้เข้าประชุมคณะรัฐมนตรีหรือจะเป็นไปแบบตามเดิมก็ได้สอบถามท่านผู้บริหารซึ่งมีหน้าที่ดูแล รอง ท่านโฆษกรัฐบาลนะครับแล้วก็รองโฆษกทั้งสามว่าก็เป็นนโยบาย อาจจะเป็นการเข้าประชุมร่วมเหมือนเดิมหรือว่าอย่างไรเป็นนโยบายนะครับอันนี้ผมก็แถลงให้ทราบก่อนเพื่อจะได้ไม่ต้องถามนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับท่านมีอะไรเพิ่มเติมครับผู้สื่อข่าวทุกท่านมีคำถามไหมครับ
ถามเรื่อง เรียนถามเรื่องอาชญากรรมออนไลน์นะครับว่าที่ประชุมครม.กำชับอะไรเพิ่มเติมนอกจากการรายงานข้อมูลแล้วก็เพื่อ ติดตามหรือว่ามีการแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมในจุดไหนเพิ่มเติมครับ
วาระนี้เป็นวาระเพื่อทราบค่ะค่ะ
มีกำชับหรือว่าให้เดินหน้าแก้ไขกฎหมายที่ร่างอยู่หลายหน่วยงานยังไงบ้าง
ครับก็ ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้กำชับในเรื่องแก้ไขกฎหมายแต่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงในเรื่องการขอความร่วมมือ กับ ต่างประเทศเพื่อทำให้การฉ้อโกงทางออนไลน์นะครับให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองท่านนายกได้ ได้เรียกว่าเรียนให้คณะรัฐมนตรีทราบในข้อสั่งการด้วยแต่ในวาระที่เขาเรียกว่าเป็นผลงานการจับกุมเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ได้มีท่านรัฐมนตรีคนไหน เพิ่มเติมเป็นพิเศษ ถ้าจะเรียน เนื่องจากอย่างนี้ครับ มีกรณีที่อยากจะกราบเรียนท่านสื่อมวลชนว่าเนื่องจากวันนี้เนี่ย มีกฎหมายที่เป็นร่างกฎกระทรวงทั้งรวมทั้งกฎหมายของ อี อี ซี ที่เข้ามากระทันหัน คณะรัฐมนตรีบางท่าน ยังไม่ได้ตรวจสอบ ยังไม่ได้ตรวจสอบ โดยหลักแล้วรัฐมนตรีทุกท่านก็มีส่วนร่วมในการที่จะต้องตรวจสอบท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีที่ได้แสดงความคิดเห็นเช่น ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม หรืออีกหลายท่านประเด็นเรื่องกฎหมายที่เข้ามากระทันหันนี้นะครับก็เปิดช่องให้ว่ากฤษฎีกาก็ได้ดูแล้วแล้ว แต่ว่าถ้ามีข้อขัดข้อง หมายความว่ากฎหมายไม่สมบูรณ์นะครับก็เปิดช่องไว้ว่าเป็นข้อสังเกตของรัฐมนตรีสามารถที่ไปปรับปรุงเช่นของ อี อี ซี กฎหมาย อี อี ซี ที่จะไปกระทบกับสปก.ที่ดินสปก.ซึ่งเวลาจะเอากลับมาก็มีการจ่ายค่าชดเชย อาจจะกระทบกับประชาชนที่ครอบครองที่ดินสปก.อันนี้ก็รัฐมนตรีก็ได้ ทำให้เกิดความรอบคอบโดยสามารถที่จะไปแก้ไขในภายหลังได้เนื่องจากต้องยอมรับว่ากฎหมายที่จะต้องอนุวัตภาษากฎหมายก็เรียกว่าอนุวัตให้เป็นไปตามกฎหมายหลักนี่จำเป็นต้องทำให้ครบภายในวันที่ยี่สิบหกไม่งั้นเนี่ยนะครับมันกฎหมายหลักเนี่ยมันกว้างไปมันไม่เจาะประเด็นกฎหมายหลักก็จะไม่มีผลนะครับก็กราบเรียนสื่อมวลชนครับ
เรียนฮัลโหล
ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่ามีข้อสังเกตในเรื่องว่าไม่ได้ไม่ได้ดูไว้ก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ากฎหมายได้ผ่านกฤษฎีกาเรียบร้อยแล้วกฤษฎีกาก็ได้ ยืนยันแล้วถึงหลักการออกถูกต้องครับ
เรียนฮัลโหลเรียนถามกฎหมายระดับอนุกฎหมายฮะ กฎกระทรวงทั้งหลาย
กฎหมายลำดับรองเขาเรียกกฎหมายลำดับรองครับ
หลั่งไหลเข้ามากี่ฉบับฮะวันนี้แล้วผ่านกี่ฉบับ
เอ่อ เอ่อ เอาเอาเป็นตัวเลขเป๊ะไม่ได้นะครับเกินกว่าสิบฉบับ เกินกว่าสิบฉบับสิบกว่าฉบับ เป็นร่างเป็นกฎกระทรวงนะครับซึ่งซึ่งจริงๆแล้วตรวจกฤษฎีกาตรวจหมดแล้วครับแต่ว่าเนื่องจากคณะรัฐมนตรีได้พ้นไปต้องเอากลับมาใหม่
แล้วขอขอถามอีกเรื่องเรื่องเรื่อง เวนคืนที่ได้รับค่าสิทธิ์ไปแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ย เกินกว่าสิบปีเนี่ยจะต้องคืนเจ้าของเขาเนี่ยไอ้เงินเงินที่เขารับไปแล้วต้องคืนคืนหลวงมาด้วยป่ะ ค่าเวนคืน
ค่าเวนคืน คือโดยหลักแล้วนะครับเวลาตามกฎหมายแล้วเวลาเราเวนคืนที่ดินให้กับทางราชการไป ใช่ไหมแล้วไม่ได้ใช้กฎกระทรวงตัวนี้ก็จะออกมาเพื่อกลับให้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เดิม นะครับจะมีรายละเอียดครบถ้วนเดี๋ยวผมขอส่งให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยว โดยหลักก็ต้องคืนครับ โดยหลักก็ต้องคืนใช่เพราะว่าได้ที่ดินคืนแต่มันจะมีระเบียบอยู่ในกฎกระทรวงฉบับนี้ นะครับเดี๋ยวอันนี้ผมเลือกมาแถลงว่าให้ว่าเป็นเรื่องที่ ทุกวันนี้มีการเวนคืนเยอะมากนะครับ ครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับถ้าผู้สื่อข่าวไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็ต้องขอขอบคุณ ผู้สื่อข่าวทุกท่านรวมทั้งพี่น้องประชาชนทางบ้านที่ได้ติดตามการแถลงข่าวผลการประชุม คณะรัฐมนตรีนะครับสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านครับ